การกำเนิดวงการพระยุคใหม่ สรุปประเด็นสำคัญของกรณีบอยท่าพระจันทร์กับโอ๊ตบางแพเหรียญหลวงปู่ทวด รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปี สองพันห้าร้อยแปด หนึ่ง ภาพรวมของกรณีพิพาท กรณีนี้เกิดจากการถกเถียงในวงการพระเครื่องว่าพระเหรียญหลวงปู่ทวด รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปี สองพันห้าร้อยแปด เนื้อทองคำไม่ผ่าปาก ที่บอยท่าพระจันทร์ครอบครองนั้น เป็นของแท้หรือของปลอม อีกฝ่ายคือโอ๊ตบางแพ มองว่าเหรียญนี้มีความผิดธรรมชาติบางประการ เช่นลักษณะบ่าขึ้น หรือความคมชัดไม่เท่าพิมพ์อื่น กลายเป็นประเด็นร้อนในสังคมพระเครื่องและผู้สนใจทั่วไป จนรายการโหนกระแสต้องเปิดโต๊ะถกเพื่อหาความจริง สอง ผู้ร่วมรายการโหนกระแส วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่อง สาม ดำเนินรายการโดย หนุ่ม กรรชัย กำเนิดพลอย ผู้ร่วมสนทนาได้แก่ พยับคำพันธ์ นายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย ชัยนฤทธิ์เพชรพันทอง อุปนายกสมาคมและประธานโต๊ะหลวงปู่ทวด ต้อยเมืองนนท์ อุปนายกสมาคม อุกรุงสยาม ที่ปรึกษาฝ่ายวิชาการสมาคม เทียมปัตตานี ประธานประสานงานภาคใต้สมาคม ทั้งหมดถือเป็นบุคคลระดับแนวหน้าในวงการพระเครื่องไทย สาม ประเด็นหลักที่ถกเถียง เหรียญไม่ผ่าปาก เนื้อทองคำมีจริงหรือไม่ เซียนบางกลุ่มเชื่อว่าไม่มีบล็อกนี้เพราะไม่เคยปรากฏในตำรา ฝ่ายสนับสนุน เช่น อุกรุงสยาม ยืนยันว่า สิ่งที่ไม่เคยเห็นไม่ได้แปลว่าไม่มี โดยเทียบกับกรณีเหรียญเตารีดทองคำและเรื่องหลวงปู่ทวดพะโคะในประวัติศาสตร์ ที่ในอดีตก็เคยถูกมองว่าเป็นนิยาย ก่อนมีหลักฐานยืนยันในภายหลัง สอง ประเด็น ตัวตัดและรอยปั๊ม ต้อย เมืองนนท์และพยับคำพันธ์เห็นว่า ถ้าตัวตัดและร่องรอยการปั๊มเหมือนกับเหรียญอัลปาก้าพิมพ์เดียวกัน ก็แสดงว่าเหรียญทองคำนี้ออกจากแม่พิมพ์เดียวกัน มีแนวโน้มว่าแท้ ส่วนฝ่ายที่สงสัยมองว่าบ่าขึ้นอาจมาจากการถอดพิมพ์แล้วปั๊มใหม่ของเก๊ ชัยนฤทธิ์ยืนยันว่าเหรียญมีร่องรอยการปั๊มชัดเจน ไม่ใช่การหล่อหรือถอดพิมพ์ พื้นเหรียญมีเส้นขนแมวละเอียดคมชัด แสดงถึงการปั๊มจริง เทียมปัตตานีเสริมว่า ถ้าเหรียญถูกถอดพิมพ์ เส้นขนแมวจะโต เบลอ และไม่คม แต่ของจริง เส้นครบกริบจึง ฟันธงว่าแท้ สี่ ประเด็นด้านวิชาการและหลักฐาน อุกรุงสยามอธิบายว่าการพิจารณาต้องดูทั้ง หน้าหลังตัวตัดวัสดุรวมกัน เหรียญเลื่อนมีสามพิมพ์หลัก พิมพ์นิยมผ่าปาก ผ่าปากแต่ตื้นกว่า ไม่ผ่าปากแบบที่เป็นประเด็น การเอาเหรียญคนละบล็อกมาเทียบกันทำให้สับสน เขาเชื่อว่าเหรียญทองคำนี้ปั๊มจากบล็อกเดียวกับเหรียญอัลปาก้า เพียงแต่เนื้อทองมีปริมาตรน้อยจึงไม่คมเท่า ห้า บทสรุปจากผู้ร่วมโต๊ะ บุคคล ความเห็นต่อเหรียญ หมายเหตุพยับคำพันธ์ เหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญถอดพิมพ์ ย้ำให้เป็นกลางดูหลักฐานจริง ต้อยเมืองนนท์ เหรียญนี้ปั๊มจริงจากบล็อกเดียวกัน ยืนยันดูตัวตัดแล้วเหมือนอัลปาก้า อุกรุงสยาม เหรียญนี้แท้เกิดจากกระบวนการปั๊มทองคำจริง ให้เหตุผลด้านเทคนิคและการผลิต เทียมปัตตานีฟันธง แท้ ใช้หลักรอยปั๊ม เส้นขนแมวในพื้นเหรียญ ชัยนฤทธิ์เพชรพันทอง เปอร์เซ็นต์แท้สูง แต่ไม่พูดคำว่าแท้ตรงๆ เพื่อความเป็นกลาง หก สรุปเชิงภาพรวม ประเด็นนี้ยังไม่ปิดจบทางสังคม เพราะฝ่ายของโอ๊ตบางแพยังไม่ยอมรับผล แต่ในเชิงเทคนิคจากการประชุมโต๊ะใหญ่ของสมาคม เสียงส่วนใหญ่ยืนยันว่าเหรียญไม่ผ่าปาก เนื้อทองคำปี สองพันห้าร้อยแปด องค์ของบอยท่าพระจันทร์มีความเป็นไปได้สูงว่าแท้ ข้อเสนอจากหลายฝ่ายคือ ควรนำเหรียญเข้าสู่การตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ Metallurgical เอส อี เอ็ม เอ็กซ์ อาร์ เอฟ เพื่อยุติข้อถกเถียงอย่างเป็นทางการ เจ็ด มุมมองต่อวงการพระเครื่องไทย กรณีนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของวงการพระเครื่อง เพราะสะท้อนให้เห็นว่าหลักวิทยาศาสตร์เริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้น ความคิดเห็นของเซียนมีอิทธิพลทางสังคมสูง และความโปร่งใส ความเป็นกลาง คือสิ่งที่วงการกำลังเรียกร้อง แปด การถือกำเนิดของพระยุคใหม่ อนาคตของวงการพระอาจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะวันนี้พระแท้อาจต้องมาพร้อมใบรับรองทางนิติวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่คำพูด แต่คือผลตรวจโลหะ รหัสตัวตัด และฐานข้อมูลสามมิติ พระทุกองค์อาจมีรหัส ดี เอ็น เอ ของตัวเอง นี่คือการปฏิวัติของวงการศรัทธาที่ศิลปะต้องอยู่ร่วมกับวิทยาศาสตร์ เก้า จากสนามพระสู่สนามโลก พระเครื่องไทยกำลังเดินทางสู่ตลาดโลก นักสะสมในจีน สิงคโปร์ ญี่ปุ่น และยุโรป เริ่มมองพระไทยเป็น cultural asset หรือสินทรัพย์ทางวัฒนธรรมที่มีทั้งมูลค่าและจิตวิญญาณ พระไทยไม่ได้อยู่แค่ในมือคนไทยอีกต่อไป แต่กลายเป็นสมบัติของความเชื่อในระดับโลก สิบ ศรัทธาที่ยังมีชีวิต ในที่สุด ไม่ว่าพระจะถูกสร้างด้วยโลหะชนิดใด หรือผ่านมือใครมากี่รุ่น สิ่งเดียวที่ยังไม่เปลี่ยน คือศรัทธา แต่ศรัทธานั้นต้องเดินเคียงคู่กับความจริง ไม่ใช่หลงเชื่อ แต่เข้าใจ ไม่ใช่ศรัทธาอย่างมืดบอด แต่ศรัทธาอย่างมีแสงสว่าง นี่คือยุคใหม่ของวงการพระเครื่องไทย ยุคที่ศรัทธาต้องพิสูจน์ได้ และความจริงต้องเคารพศรัทธา